สวัสดีครับอันนี้โก้นะครับร้านอาม่าพาณิชย์นะครับ อยู่ที่ Chatuchak playground นะครับก็เริ่มจากการที่เราชอบของพวกของพวกนี้ก่อนนะครับก็เริ่มเก็บไว้เยอะเยอะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆก็เริ่มรู้สึกว่ามันเยอะเกินแล้วแล้วก็เพื่อนฝูงเข้ามาอย่างเงี้ยก็ขอแบ่งปันไปแล้วมันก็เลยได้ไอเดียว่าเออเราเรามีเยอะเราก็แบ่งขายบ้างอะไรบ้างมันก็เลยกลายมาเป็นอาชีพผมแต่ก่อนที่บ้านเคยขายของพวกนี้ครับตั้งแต่เด็กแล้วก็คุ้นเคยกับของพวกนี้เราคิดว่าอยากได้บรรยากาศอย่างนี้กลับคืนมาซึ่งมันของพวกนี้มันหายยุคตอนนี้มันหายไปแล้วก็เลยอยากจะดึงมันกลับมาให้มันอยู่แบบย้อนยุคให้เราได้เห็นกลุ่มพวกนี้นะก็จะเป็นพวกสี่สิบอัพอะครับคือคนที่เคยคุ้นเคยกับของพวกนี้ซึ่งเคยเห็นเคยได้สัมผัสเคยได้ใช้อย่างแฟบอย่างเงี้ยพี่สมัยก่อนนี่ผมโดนแม่ใช้ไปซื้อประจำก็จะจำได้เลยมาถึงต้องเจาะตรงเนี้ยแล้วบางบางอย่างก็จะมีการ์ตูนให้อ่านอะไรเงี้ยเราก็จะแบบคุ้นเคยมันก็เลยมีเสน่ห์ในตัวของมันส่วนใหญ่ที่ผมขายดีๆจะเป็นพวกป้ายโฆษณาเก่าเป็นพวกงานป้ายสังกะสีอย่างเงี้ยครับพวกป้ายโฆษณาสินค้าพวกอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็ปีประมาณ สี่ถึงห้าสิบ ปีอายุมันก็จะตามสภาพผมว่าป้ายโฆษณานี่มันเป็นทั่วโลกนะครับมันรู้สึกว่าคนเขาคนที่เรียนอาร์ตคนที่ชอบศิลปะชอบการออกแบบอะไรเงี้ยป้ายโฆษณานี่มันตอบโจทย์ของทุกอย่างในการเป็นว่ายุคนั้นเป็นยังไงสีสันอะไรมันตอบโจทย์หลายๆอย่างได้ก็สิ่งแรกเริ่มต้นที่ของใกล้ตัวก่อนสมมติเราอายุสามสิบห้า สี่สิบเราต้องย้อนกลับไปว่าช่วงเด็กวัยเด็กอ่ะเราเจออะไรเห็นอะไรมาป้ายป้ายยุคไหนที่มันตรงกับเราเราเก็บตอนนั้นก่อนเพราะว่าราคามันจะถูกลงแต่ถ้าเราเล่นไปเรื่อยๆเราเล่นไปถึงยุคยุคของพ่อของแม่เรามันก็จะแพงขึ้นไปเรื่อยๆเพราะว่ามันตามกาลเวลามันก็จะบ่งบอกว่าเออเราใกล้ตัวสมมติว่าแก้วเนี้ยเราเคยกินร้านกาแฟเคยเจอเคยอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเอ้ยเนี่ยเราเคยกินนะร้านร้านอาม่าร้านอะไรอย่างเงี้ยอ่ามีครับตอนหลังๆเนี่ยแรกๆอ่ะไม่มีเลยหลังๆจะมีการเลียนแบบขึ้นมาเพื่อเพราะว่าหนึ่งของที่มันเป็นของแท้เนี่ยมันถูกคนที่นักสะสมมาเก็บเข้าไปจำนวนมากแล้วแล้วของพวกนี้มันไม่มีการผลิตใหม่มันก็เลยหายออกไปจากตลาดคนที่เขาไปแต่งร้านเหล้าแต่งร้านผับบาร์หรือสถานที่ท่องเที่ยวเขาต้องการแต่ว่าของแท้บางบางอย่างอ่ะซื้อห้องนึงอ่ะมูลค่ามันมหาศาลมากแต่ถ้าเราเอาของปลอมตกแต่งเข้าไปบ้างมันก็จะทำให้มันถูกลงแต่ส่วนใหญ่ของพวกนี้จะอยู่กับนักสะสมหมดการดูของแท้ของปลอมนะครับถ้าคนศึกษาตั้งแต่ต้นๆน่ะก็จะเริ่มรู้ว่าการพิมพ์เนี่ยถ้าพิมพ์มันถึงยุคจริงๆอ่ะของเก่ามันจะต้องมีตำหนิมันจะต้องมีอายุสีสันอะไรมันจะไม่สดถ้าสิของใหม่เนี่ยมันก็เหมือนของเพิ่งผลิตใหม่ดูยังไงมันก็ยังดูใหม่อ่ามันก็ดูไม่ยากครับก็กระป๋องฮอนนะครับก็นักสะสมจะชอบพวกกระป๋องฮอนหน้าแหม่มหน้าอะไรเงี้ยก็เป็นที่นิยมแพร่หลายครับแล้วก็พวกของเล่นสังกะสีงานญี่ปุ่นงานอะไรพวกนี้ครับคนก็จะนิยมมากกว่าตัวอื่นคือพวกนี้มัน มันอยู่ใกล้ชิดกับพวกเรา ตอนเด็กวัยเด็กเคยกินท็อฟฟี่ เคยกินอะไรก็นึกถึงนะของพวกนี้ไปเข้าเข้าร้านของเล่นก็ไปเจอพวกตุ๊กตุ๊กตุนแอนพวกอะไรพวกนี้มันก็จะให้เราเรานึกถึงว่าเออตอนเด็กเราใช้ชีวิตยังไง ซึ่งเด็กสมัยนี้ทุกอย่างอยู่ในมือถือหมด แต่พวกเราแต่ก่อนตุ๊กตาเราทอยเส้น เราหยอดเส้น ทุกอย่างการซื้อการอะไรไม่ต้องเข้าเซเว่นเราไปร้านชำข้างบ้านร้านอาม่าร้านอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเจอแต่ของพวกนี้มันก็ทำให้เราคุ้นเคยกับชีวิตแบบนี้ครับร้านอาม่าก็รับซื้อขายรับจัดแต่งนอกสถานที่งานแต่งงานอะไรก็รับนะครับ แล้วก็ฝากไว้ที่นี่จาก Chatuchak playground มีทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ ก็มาเดินดูได้ครับของมีหลายเกรดหลายราคา ถ้าจะไปแต่งร้านจะคุยราคาเหมาคุยอะไรเรามีมีหมดนะครับ แล้วจะเล่นป้ายแนวลึกสะสมลึกแค่ไหนเราก็หาให้ได้ครับ ก็ฝากติดตามร้านอาม่าพาณิชย์ไว้นะครับ ครับผมขอบคุณครับ